สวัสดีค่ะเพื่อนชาวลัคนาเมษและราศีเมษคลิปนี้เป็นรักสามเส้าของชาวเมษประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไพ่ของเมษไพ่ของแฟนเมษแล้วก็บุคคลที่สามนะคะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ สิ่งที่ไพ่เปิดออกมา สื่อแค่ว่าแนวโน้มที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้บอกว่าชีวิตเราจะต้องเป็นไปตามนี้นะคะ บางท่านอาจจะตรงบางท่านอาจจะไม่ตรงเป็นการอ่านพลังงานภาพรวม ฟังเพื่อความบันเทิงได้แต่ไม่ควรที่จะซีเรียสจนเกินไปเนาะ มาเริ่มกันเลยที่ไพ่ของเมษค่ะ ไพ่ของเมษกับคู่ของคุณเนี่ย เพื่อนๆได้ไพ่ใบเดียวกัน คือเรากับแฟนเราอ่ะได้ไพ่ใบเดียวกัน แล้วแฟนเราก็ได้ไพ่ใบเดียวกันกับบุคคลที่สาม หนึ่งถ้วยกับเด็กถ้วย ซึ่งให้ความรู้สึกว่าชาวเมษน่ะช่วงกรกฎาคมเนี้ยเป็นอารมณ์ที่ยังคงมีความหวังกับความรักครั้งนี้ จะเลิกลาไหมก็ไม่ จะตัดใจไหมก็ไม่ แต่ยังรักอยู่ แล้วก็อารมณ์เหมือนยังมีความหวัง สร้างจินตนาการสร้างความหวัง เรายังอยู่กับโลกมโนของเราเล็กๆนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์มันมันน่าจะมีหวังสิ มันน่าจะต้องได้ไปต่อสิ แต่ว่าใบสรุปสุดท้ายเนี่ยเป็นแฮงแมน สถานการณ์หรือว่าเรื่องราวมันจะยังคงเป็นแบบนี้ มันยังอยู่ในบล็อกเดิม เพราะแฮงแมนเป็นไพ่ของคนแขวนหัวลงมาแล้วก็เหมือนถูกสตาฟเอาไว้ เหมือนเหมือนแช่แข็งอะ่ะ คือไม่มีอะไรมากขึ้น ไม่มีอะไรน้อยลง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัดหรือว่าชัดเจน สถานการณ์ยังคงเดิมแบบยืนพื้นยืนระยะเหมือนเลี้ยงไข้ประมาณเนี้ย ก็เลยดูเหมือนว่าเมษน่าจะประคองตัวอยู่กับความสัมพันธ์นี้ต่อไป ทั้งๆที่อาจจะ ทุกข์ใจอาจจะเจ็บปวดหรืออาจจะอยากเลิกอยากถอนใจเต็มทีแล้วแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะ ที่จะถอนความรู้สึกออกได้ และในบางท่านยังมีความหวังอยู่อย่างที่บอกความรู้สึกที่ดีมันยังมีอยู่ ที่แอบรอโทรศัพท์เขาน่ะ ดูเหมือนกำลังรอข่าวสารจากเขา หรือเราเองอาจจะอยากพูดคุยอยากติดต่ออยากสื่อสัมพันธ์หรืออะไรกับเขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะ ให้ของเขาเนี่ยเหมือนกับเขาก็ยังคงที่จะอยากที่จะสานสัมพันธ์กับเมษต่ออยู่นะ เรื่องราวสามคนเกิดสลับด้านกันได้นะคะ ดูเหมือนเขายังอยากสานสัมพันธ์กับเมษต่ออยู่ เพราะความรู้สึกที่ดีๆ และความผูกพัน จะทิ้งตรงนี้ไปก็เสียดาย The Magician เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คนคนนี้เขาสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นกับ เมษหรืออาจจะเป็นทั้งบุคคลที่สามด้วยก็ได้นะคะ แต่ความรักของเขาสามารถที่จะวนเวียนเริ่มต้นมาใหม่ได้ตลอด คือยังไม่ตัดใจเอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่าเนาะ แล้วปิดท้ายของเขาเนี่ยเขาได้เป็นไพ่สองดาบ คล้ายๆแฮงแมนของเพื่อนๆเลย คล้ายๆแฮงแมนของเมษเลย ไพ่สองดาบเขาอยู่ในอารมณ์ที่แบบ ไม่จะไม่ยอมตัดสินใจนะคะ คือไม่ยอมเลือกใครเลย ฉันจะอยู่ตรงกลางแบบเนี้ย อีกสองคนจะลบก็ลบไป ฉันไม่รู้จะเลือกใคร แล้วไม่รู้ว่าจะจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงที่มัน เป็นคำตอบที่ชัดเจนที่สุดยังหาคำตอบแบบนั้นน่ะไม่ได้รอดูสถานการณ์ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงจะได้ทำตัวถูกอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้บุคคลที่สามมีไพ่ใบเดียวกันกับเขาอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ หรือทำงานอะไรที่มันมียูนิฟอร์มที่ค่อนข้างชัดเจนก็ได้ในบางท่านนะมีเสน่ห์ในการพูดจาเป็นคนรักแรงเป็นคนรักจริงชอบก็ชอบมากเลิกไม่ได้ง่ายๆหรอกเพราะว่า The Death เนี่ยจริงๆแล้ว Death เป็นไพ่ของการจบสิ้นเลิกลาหรือลาจากก็ได้ แต่ประกอบสิริรวมแล้วเนี่ยอีกสามใบที่เหลือของเขาเนี่ย ไม่น่าที่จะเลิกลาได้เพราะว่าปิดท้ายเป็นไพ่ Devil ไพ่ Devil เป็นไพ่ของรักสามเศร้าไพ่ที่ เรายังอยู่ในบรรยากาศในอารมณ์ อยู่ในวิถีของ การดึงดูดและกิเลสตัณหาที่ที่ครอบงำอยู่เพราะไพ่ Devil เป็นไพ่ปีศาจเป็นไพ่ของการรักโลภโกรธหลงให้ออกแนวมืดๆดำๆหน่อยไม่ไม่ค่อยไปในทางสว่างมากนักนะแล้วก็มากับ Death แบบนี้นะเนาะรักแรงรักจริงมันปล่อยไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยยังอยากให้ความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไม่พร้อมที่จะจบอะไม่พร้อมที่จะเลิกมีบางช่วงที่อาจจะห่างหรืออาจจะทะเลาะหรืออาจจะมีปากเสียงนู่นนี่แต่สุดท้ายก็วนกลับมาอะไรแบบนี้นะคะส่วนชาวเมษเนี่ยโอเคก็เครียดประมาณนึงแหละเพราะไพ่ Hanged Man เป็นไพ่ของความเครียดอยู่แล้วเครียดจนไมเกรนขึ้นเลยแต่ว่าในใจลึกๆมันก็แอบมีความหวังนะคะเพื่อนๆไม่มีวี่แววว่าจะสิ้นสุดยุติหรือจะเลิกกันกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ชัดเจนอะไรแบบนี้ถ้าหากว่าเรายัง ไม่เจอทางออกหรือว่ายังไม่เจอคำตอบที่ชัดเจนสำหรับเราก็ต้องอาศัยความอดทนนะคะส่วนคู่ของเราเนี่ยคือเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับใจใครได้เนาะในเมื่อตัวเขาเองเขาก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ส่วนบุคคลที่สามก็ Devil นะคะอาจจะออกจากจุดจุดนี้ยากสักนิดนึงในช่วงกรกฎาคมเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแล้วก็อาจจะมีบางท่านที่ตรงบ้างตรงบางส่วนหรืออาจจะมีบางท่านที่ไม่ตรงเลยยังไงก็อย่าโกรธกันนะคะผู้อ่านก็ทำนายไปตามภาพไพ่ที่มันเปิดต่อเนื่องก็ผูกโยงเป็นเรื่องราวเว่นเว้อไปตามประสา <laughs> เพื่อนๆก็ฟังเพื่อความบันเทิงกันละกันเนาะหรือฟังเก็บเป็นแนวทางก็ได้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้คำทำนายไหนไม่ถูกใจต้องขออภัยด้วยจริงๆสวัสดีค่ะ